ธนาคารไทยพาณิชย์เตรียมยกเลิก EasyNet แล้วมาดูก่อนรู้ก่อนค่ะ มาสรุปข่าวสารไอทีไปพร้อมกันค่ะ ในแชร์ค่ะ กับเก่งและ
แพรไหมค่ะ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาอัปเดตข่าวสารนะคะ เริ่มต้นด้วยเรื่องแรกเลยกับบริการของ SCB EasyNet อันนี้ต้องบอกว่าเป็น
อืม
EasyNet ที่ใช้บนเว็บไซต์เท่านั้นไม่ได้เกี่ยวกับบนแอปนะคะ ตอนนี้ SCB หรือว่าธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยเขาเตรียมจะระงับการใช้ SCB EasyNet ตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคมนี้เวลา 3 ทุ่มเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นใครที่ใช้อยู่นะคะ
อืม
เตรียมย้ายไปใช้บนแอปพลิเคชันได้เลย เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยนอกจากที่จะใช้งานต่างๆไม่ได้แล้ว ใครที่ตั้งการโอนเงินต่างๆล่วงหน้าตัดบิลล่วงหน้าจะถูกยกเลิกอัตโนมัตินะคะ ตอนนี้ยังพอมีเวลา ถ้าเกิดรอบบิลหน้าใครตั้งแบบตัดเอาไว้ อย่าลืมไปย้ายให้ตั้งตัดในแอปพลิเคชันแทนค่ะ
ค่ะแล้วแพรไหมก็คิดว่ามันก็สะดวกด้วยเนาะเพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันจะซื้อช้อปปิ้งอะไร
มันผ่านมือถืออะใช่เรารู้สึกว่ามันจริงๆการใช้บนมือถือสะดวกกว่ามากแต่ก็ยังมีผู้ใช้งานบางส่วนนะคะที่ยังใช้งานบนแบบว่าเว็บไซต์อยู่อันนี้ก็เอามาแจ้งให้ทราบเนาะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการยกเลิกแล้ว
คนก็แบบเออเรา ใช่ อืม
บริการเดียวที่จะใช้ได้หลังจากวันที่ 14 กรกฎาคมก็คือ direct debit หรือว่าการตัดบัตรนั่นเองนะคะ ส่วนหนึ่งก็อย่างที่แพรไหมบอกแหละ ตอนนี้ทุกคนมาใช้บนมือถือบนเว็บไซต์คนใช้น้อยลงมันก็อาจจะไม่คุ้มที่จะพัฒนาหรือเปล่านะคะ
อืม
ก่อนหน้านี้เขาก็มีการเริ่มปรับลดฟีเจอร์บนอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งมาแล้ว แล้วตอนนี้ก็ประกาศว่าเตรียมจะยุติการให้บริการแล้วค่ะ อย่างที่บอกไปใช้บนมือถือโลดนะคะ ยังใช้ได้อยู่ค่ะ
สะดวกกว่าเยอะค่ะ ข่าวต่อมาเป็นเรื่องของ AI กันบ้างดีกว่าค่ะ ทุกคนคิดว่าตอนนี้นวัตกรรมของเราเนี่ยไปไกลถึงไหนแล้วคะ เพราะว่าตอนนี้คือเขาสามารถสร้างงานอาร์ตออกมาได้แล้วค่ะพี่เก่ง
อืม อืม
ทุกคนอาจจะตกใจว่า เอ๊ะทำยังไง AI เอามาสร้างเป็นแบบรูปภาพยังไงหรอ
อืม
ก็คือผ่านผลงาน Paragraphica เลยค่ะ เจ้าตัวนี้ก็คือกล้องชนิดหนึ่งนั่นเอง แต่ว่าความพิเศษคือกล้องไม่มีเลนส์พี่เก่ง
ค่ะ แล้วมันจะเป็นกล้องได้ยังไง
ใช่ไหมแล้วตอนแรกก็แบบงงมาก เอ้าไม่มีเลนส์ถ่ายยังไงอะเพราะว่าเขาใช้นวัตกรรม
เออ
AI เนี่ยในการที่เวลาเรากดคลิกถ่ายนะคะ เขาก็จะเก็บข้อมูลโดยรอบเราเลย เก็บทั้ง location สภาพอากาศ วันที่อะไรแบบนี้ แล้วเขาก็ประมวลผลออกมาส่งเป็นรูปภาพออกมาให้เราเห็นนั่นเอง
อืม เนาะ
ซึ่งรู้สึกว่ามันแปลกตามากพี่เก่ง
อ้อ
คือมันจะสามารถเป็นภาพออกมานะที่เราถ่ายอยู่ตอนนั้นให้เราเห็นได้เลย
ค่ะ
ซึ่งแพรไหมตกใจมากตอนที่ลองทำนะ แต่ว่ายังไม่เห็นเป็นภาพออกมาแค่ลองคลิกดู มันก็ขึ้นเป็นข้อมูลแล้วว่าตอนนั้นอะเราอยู่ที่ไหนอากาศอะไรอยู่แบบตอนนั้นมากินข้าวค่ะแล้วมันก็บอกเลยว่าเราอยู่ในร้านอาหารจีนฮะ
อืม ค่ะ เฮ้อเฮ้อ
ฮะ
รู้หมด
กลัว
ไม่อันเนี้ยไม่ต้องกลัวเพราะว่าจริงๆอะเราอะเป็นคนให้ข้อมูลกับเขาเอง
อ่าใช่ค่ะ
มันคือเซ็นเซอร์แล้วก็ต่างๆที่เราแบบยอมให้อนุญาตสิทธิ์เข้าถึงนะคะ โดย Paragraphica เนี่ยก็จะเอาข้อมูลทั้งหมดที่อยู่รอบๆตัวกล้อง กล้องที่ไม่มีเลนส์ของเขาเนี่ยนะไปประมวลเพื่อที่จะบอกว่าโอเคตอนเนี้ยมันอยู่ที่ไหนยังไงแล้วก็ให้
อืม
AI อะสร้างภาพของสถานที่แห่งนั้นที่คิดว่าควรจะเป็น
อืม
มันเป็นการแบบ คนที่ทำอะต้องคิดแบบซับซ้อนมากเลยนะกับการนำเสนอไอเดียศิลปะในการที่ให้เราอะ
ใช่
มองผ่านมุมมองของ AI แล้วเพื่อเห็นโลกของเราอะ
อืม
ที่เราอยู่ตรงนั้นจริงๆว่าเอ้ย AI มองโลกของเราเป็นยังไง อันนี้ถือว่าเป็นไอเดียที่ทำให้เราได้มองโลกผ่านมุมมองอื่นดูบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองเข้าไปดูนะคะ search เพิ่มเติมได้ค่ะ Paragraphica ค่ะ
ไปกดเล่นกันได้เลยค่ะ
มาที่เรื่องของการอัปเดต ios17 กันบ้างค่ะ ครั้งที่แล้วเราคุยกันไปแล้วเนาะว่ามันจะมีฟีเจอร์อะไรใครได้อัปเดตไปบ้าง แต่ตอนนี้ค่ะมีอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่จะเพิ่มเข้ามาก็คือเรื่องของการบอกว่ารถ EV จะไปชาร์จได้ที่ไหนสถานีชาร์จอยู่ตรงไหนบ้าง อันนี้เขาจะมีการใส่เข้าไปใน Apple Map ให้นะคะสำหรับคนที่ใช้ ios17 เนาะจะว่าไปความสามารถนี้มันเป็นประโยชน์นะคะ เพราะว่าตอนนี้คนใช้รถยนต์ไฟฟ้าเยอะมาก
ใช่ค่ะพี่เก่งเห็นตามท้องถนนเดี๋ยวนี้ตอนแรกนะนึกว่าแบบเอ้ยมันจะไปรอดหรอแบตเตอรี่เสื่อมทีเปลี่ยนแบบกี่แสนก็ไม่รู้แต่เดี๋ยวนี้คือ เต็มท้องถนนแล้วค่ะ
เต็มเลยไม่แต่ว่าถ้าเราลองมองว่าเรื่องของการ maintenance เนี่ยอุปกรณ์อื่นๆมันน้อยไงเพราะฉะนั้นน่ะเรื่องค่าใช้จ่ายโดยรวมอ่ะมันก็จะถูกเทไปที่แค่เรื่องแบตเรื่องอื่นๆมันอาจจะแบบเอ้ยไม่ได้แบบ
<laughs> อ่าใช่ค่ะ ใช
จุก่จิกมีอุปกรณ์อะไร
อืม
part เยอะแยะมันก็อาจจะโอเคนะกับอีกอย่างคือเรื่องของค่าน้ำมันทุกวันเนี้ยมันแพงมากเลยค่ะถ้าเราใช้ไฟฟ้ามันก็จะถูกค่ะ
แพงไม่ไหวแล้ว <laughs> ขับรถไม่ไหวแล้วค่ะ
ใช่ค่ะของ Apple เนี่ยเขาก็จะเตรียมเอาฟีเจอร์นี้มาใส่ใน map นะคะให้เราดูด้วยว่าเอ้ยถ้าเราอยู่ตรงนี้อยากจะเดินทางไปแถวไหนบ้างที่เราจะแวะชาร์จได้นะคะซึ่งก็จะมีข้อมูลอีกว่าในสถานีชาร์จแต่ละสถานีเนี่ยมีหัวชาร์จกี่ชาร์จตอนนี้ว่างหรือไม่ว่างเราจะได้รู้ด้วยว่าอุ๊ยเข้าไปตรงนี้ไม่ว่างไปที่อื่นดีกว่าจะได้วางแผนการเดินทางได้ง่ายขึ้น
แพรหมายว่าดีมากเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างคนที่ใช้รถน้ำมันอยู่แล้วไม่อยากเปลี่ยนเป็นรถ EV เพราะว่าส่วนหนึ่งคือ
ที่ชาร์จน้อย
กลัวหาที่ชาร์จไม่พอแล้วต้องเดินทางไกลอะไรแบบนี้ด้วยก็คือกลายเป็นว่ากลับมารถน้ำมันอาจจะดีกว่าอันนี้เรื่องความคิดเก่าค่ะแต่ว่าพอมีแบบนี้แล้วแพรหมายว่าคนก็ตัดสินใจได้ดีมากขึ้นค่ะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะถ้าวางแผนเส้นทางดีๆในการใช้รถ
Okay.
EV ก็จริงๆไม่ได้ยุ่งยากนะคะลองดูแล้วกันสำหรับ
ใช่ค่ะ
ios17 ค่ะ
เรื่องต่อมานะคะไม่ใกล้ไม่ไกลตัวค่ะนั่นก็คือเรื่องของ TikTok นั่นเองพี่เก่งเล่น TikTok หรือเปล่าคะ
ดูค่ะแต่ว่าไม่ได้เป็น Content Creator ขนาดนั้นยกเว้นของช่อง
<chuckles>
Sister
อ่า
เรามีคลิปข่าวประจำวันลงใน TikTok อยู่นะคะ
อ่ะไปดูค่ะอันนี้แอบโฆษณาก่อนเข้าข่าวโอเค
อย่าเรียกว่าแอบขายหนักเลย
<laughs> ขายค่ะค่ะอ่ะกลับเข้ามานะคะเรื่องต่อไปนั่นก็คือคนไทยเนี่ยมีการเปอร์เซ็นต์การเสพข่าวบน TikTok มากที่สุดในโลกค่ะทุกคนคือตกใจมาก
คนไทยอะเหรอ
ใช่คนไทยนะคือทุกคนอาจจะคิดว่าใน
โอ้
TikTok เนี่ยอาจจะเสพไปแค่สื่อบันเทิงเรื่องตลกอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยข่าวก็นับเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจมากๆค่ะ เพราะว่าทางสำนักข่าวรอยเตอร์เองเนี่ยก็ได้ประกาศออกมานะคะว่าความนิยมในการบริโภคการเสพข่าวของคนทั่วโลกเนี่ยเปลี่ยนไปมากจากแต่ก่อนที่ดูผ่านในแอปสำนักข่าวเลยก็เปลี่ยนมาเป็นทางโซเชียลมากขึ้นค่ะโดยเฉพาะในช่วงวัยรุ่นด้วยส่วนหนึ่งนะคะก็มาจากเพราะว่าการอ่านมันอาจจะทำความเข้าใจยากกว่าการฟังและดูด้วยเลยทำให้คนเริ่มหันมาทางโซเชียลมากขึ้นค่ะแต่ยังไงก็ต้องระวังเรื่อง
จริง ใช่
fake news ด้วยเหมือนกันค่ะเพราะว่าทุกวันนี้คือข่าวปลอมหลุดออกมาเยอะมากหาแบบหามูลความจริงไม่เจอแล้วทุกคนคือ
เยอะมาก ใช่ ใช่ มันไม่มีข้อความที่มันตรงกับความจริง 100% ถ้าไม่มีคนคัดกรองอันนี้อาจจะต้องระวังกันด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อทุกคนเป็นสำนักข่าวได้เนี่ยเรื่องของความถูกต้องก็ต้องมีการรีเช็คกันให้ดีด้วยเนาะ
อืม
มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวที่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่ากังวลนะคะเราพูดถึงประโยชน์ของ AI แล้วก็เรื่องของนวัตกรรม AI มันล้ำหน้ามากๆแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนักวิจัยจากองค์กรวิจัยพัฒนาด้าน AI เขาก็ออกมาบอกเหมือนกันว่า AI มันอันตรายนะแล้วความอันตรายของมันอาจจะทำให้มนุษย์เสี่ยงสูญพันธุ์ก็ได้
สูญพันธุ์เลย
สูญพันธุ์เลย
หอ
ความน่าตกใจของข่าวเนี่ยคือคนที่ออกมาบอกเป็นผู้เชี่ยวชาญมีใครบ้างนะคะมีเจ้าของ OpenAI มีคนที่ทำ DeepMind ของ Google ซึ่งคนพวกนี้เป็นหัวกะทิเรื่อง AI ระดับโลกถึง300กว่าคนออกมาพูดใน
โหคือ
ทิศทางเสียงเดียวกัน
แสดงว่าก็คือกลั่นกรองคิดมาหมดแล้วกับหัวกะทิทั้งหลาย
ว่ามัน คือเรารู้สึกว่าพอคนที่เขาได้ไปสัมผัส AI ในเชิงลึกมากจริงๆเนี่ยเขาน่าจะเห็นว่ามันมีความสามารถที่มากกว่าที่คนอื่นๆทั่วไปคิดถึงแล้วมันอาจจะก่อให้เกิดประเด็นอื่นๆที่เซนซิทีฟได้
อืม
เช่นอย่างในทุกวันนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่ามีคนเอา AI ไปใช้ในการทำข่าวปลอมหรือแม้แต่ประเด็นการทำสงครามระหว่างประเทศตอนนี้ก็มีคนเอา AI อะไปทำ deepfake ของปูตินเพื่อพูดข้อความบางอย่างออกไปแล้วก็ไปแฮ็กสถานีข่าวเพื่อเอาข้อความนั้นอะฉายขึ้นทีวีจริงๆแล้วคนก็แยกไม่ออกว่านี่จริงหรือไม่จริงดังนั้นเนี่ยเราควรยกระดับปัญหาหรือว่าการใส่ใจเรื่องของ
อืม ค่ะ
AI เข้ามาเทียบกับปัญหาระดับโลกอย่างเช่นเรื่องโรคระบาดหรือว่าภัยพิบัติต่างๆด้วยนะคะซึ่งอันนี้ก็สอดคล้องนะคะกับตอนนี้ที่รัฐสภายุโรปเนี่ยเขาเตรียมที่จะออกกฎหมายเกี่ยวกับการควบคุมกำกับดูแล AI ด้วยค่ะ
อืมให้หมายว่าดีนะเพราะว่าไม่งั้น ความแบบว่าทำอะไรก็ได้ความเสรีสิทธิเสรีภาพมันดูกว้างเกินไปบางครั้งก็กลับมาทำร้ายเราได้ค่ะ
มากเกินไป และนี่แหละค่ะคือข่าวที่เราเอามาอัปเดตกันในวันนี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็สามารถติดตามพวกเราได้ที่ช่องทาง Shorts แล้วก็ TikTok เลยค่ะเจอเราได้ทุกวันจนเบื่อหน้าเลยค่ะ
ใช่ อย่าเบื่อนะคะเพราะว่าจะเจอกันไปอีกนาน
<laughs> ค่ะสุดท้ายนี้ก็บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ
นะ รู้แล้วแชร์ค่ะ
แชร์ค่ะ